ก๋า อย่าเก๋า อย่าเก๋า ไปหัวเราะใส่เขาทำไมล่ะ
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
คาเฟ่ คาเฟ่มา ฮาเล่ ฮาเล่มา คาเฟ่มานี่มา คาเฟ่มา นี่มา เร็วๆ คาเฟ่ คาเฟ่ มาเร็ว มานี่ มาเลย มา มาเร็วๆ เข้าดิ นี่มา เร็วๆ อย่ายิ้ม อย่ายิ้ม มาเร็ว เร็วๆ มา มานี่ มา มา นี่ นี่ เร็วๆ เข้านู่น เร็วๆ มานี่ดิ อ้าว ทำไมมึนล่ะเฮ้ย ฮะ มึงเห็นแก่กินจริงๆ นะ ฮะ แล้วมึงทำไมต้องเก่งกับเขาเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไมต้องเก่ง ทำไมต้องเก่ง ฮะ เออ ฟันขาวจั๊วะเลย มึงใช้ยาสีฟันอะไรเฮ้ย ฮะ คาเฟ่ โอ้โห ฟันขาวจั๊วะ ดื้อนะเราเนี่ย กัดสู้เขาไม่ได้ดอก แต่ว่า โอ้โห ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน รอ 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 ข้าวยังไม่สุกดอก รอก่อนเด้อ นี่ อันนี้นะ ชื่อคาเฟ่เนี่ย คาเฟ่ <laughs> คาเฟ่ คาเฟ่ยิ้มสวยทุกเด้ นั่นน่ะ <laughs> ยิ้มสวย ยิ้มอีกแล้ว มันยิ้มอีกแล้ว มันยิ้มอีกแล้ว นั่นน่ะ เดี๋ยวมันยิ้ม เนี่ยมันยิ้ม มันยิ้ม มันสู้ใครไม่ได้ดอก มันยิ้ม <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่ยิ้มดอกนี่น่ะ ไอ้ตัวนี้ไม่ยิ้มดอกนี่นะ ไม่ค่อยยิ้มนะเขาดอกเนี่ยน่ะ ไอ้นี่ชื่อฮาเล่เนี่ย ไม่ค่อยยิ้มดอก ไอ้นี่คาเฟ่ยิ้มตลอดเลยเนี่ยน่ะ แต่ว่ากัดแล้วสู้ไอ้ตัวไม่ยิ้มไม่ได้ดอก ไอ้ตัวไม่ยิ้มกัดก้านคอเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้น่ะ <laughs> มึงว่ากูยิ้มสวยไหม <laughs> มึงว่ากูยิ้มสวยไหม ฮะ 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 ฮาเล่ กูยิ้มสวยไหมฮาเล่ ฮะ ฮะ กูน่ะ ยิ้มสวยไหม <laughs> มึงอย่ายุ่งกับกูเด้อ กูยิ้มสวย ยิ้มสวยแต่สู้เขาไม่ได้ดอกมึงน่ะ เสียงคำรามตลอดเลย นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี เขาทำอะไรให้ เขาอยู่เฉยๆ น่ะ ฮะ มึงนิสัยไม่ดีเลยนะมึงอะ ไอ้ฮาเล่เนี่ย นิสัยไม่ดีนะ นิสัยเสีย นิสัยไม่ดี จะยิ้มทำไม ยิ้มแล้วก็สู้เขาไม่ได้ดอก เขากัดเอาก็สู้เขาไม่ได้ วิ่งหูหลูบไปเลย หมาตัวโกงเนี่ยน่ะ ตัวโกงเนี่ยน่ะ หืม ตัวโกงเนี่ยน่ะ แหม มันคักโพด